สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราอยู่กับ Black Desert Online กับแพทกิจกรรม แพทอัปเดต แล้วก็ร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ โดยที่วันนี้เขาก็ปิดเซิร์ฟเร็วหน่อยนะคะ จากวันพุธเป็นวันอังคารนั่นเอง แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทาง True Wallet แล้วก็ทางหลังไมค์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะหากใครอยากสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วเราก็สามารถดูรายละเอียดการสนับสนุนช่องได้ทางใต้คลิปเลยนะคะ โอเค ทางนั้นเดี๋ยวเราไปดูแพทอัปเดตของวันนี้กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปเลย ฟิว เนื้อหาอัปเดตประจำวันนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ วันนี้คือขยายช่องกระเป๋าตระกูลนะคะ ที่แต่ละตัวละครจะสามารถขยายได้ ก็เป็นจาก สามสิบสอง ช่องให้เป็น สี่สิบแปด ช่องนะคะ แล้วก็เพิ่มเศษเป็นตัวละครพรีเมียมนะคะ กระเป๋าตระกูลคืออะไรถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้นไว้ต้องให้ตรงมุมขวาบนให้นะคะ ว่าวิธีไปเปิดไปอะไรยังไงนะคะ แล้วก็มีปรับตัวละคร Witch Dark Knight เศษแต่ว่ามันเป็นปรับอะไรแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ยังไม่ใช่การปรับใหญ่ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเขาได้ประกาศกันไปแล้วนะคะ ว่าจะมีการปรับ พี วี อี พี วี พี ครั้งใหญ่เลยทุกๆอาชีพในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ ก็รอกันอีกสัปดาห์หนึ่งเนาะ ต่อไปนะคะ เป็น quest แห่งและความรู้เนาะ ก็ มีเอ่อเพิ่ม quest รายสัปดาห์เข้ามานะคะ ที่สามารถรับอาวุธวิญญาณโบราณเออร์เวียได้นะคะ ก็คือ มันเป็น quest ที่ถ้าสมมติเราไปฟาร์มตรงเขตเออร์เวียอยู่แล้วนะคะ ก็อันนี้ก็ควรมาทำเนาะเขาบอกว่าเมื่อสำเร็จ quest รายสัปดาห์ตรงนี้จะสามารถเลือกรับได้ว่าจะเอาอาวุธหลักหรืออาวุธปลุกพลังนะคะ ได้หนึ่งอัน โดยกล่องอาวุธนี่จะมีอายุอยู่ การใช้งานอยู่สามชั่วโมงนะคะ นับจากที่ได้เรารับ แล้วสมมุติว่าเรากดเปิดกล่องแล้วนะคะ เราก็จะได้รับ เอ่อ ก็จะอาวุธเออร์เวียเนี่ยมันจะใช้ได้สิบนาทีนะคะ แล้วก็สามารถรับ quest จาก เอ็น พี ซี Regenti ได้นะคะ ที่ชั้นใต้ดินของหมู่บ้านกรีซนะคะ หลังสำเร็จ quest เออร์เวียเท่าฐานแห่งความมืด เราสามารถรับ quest ดังกล่าวได้ในเซิร์ฟเวอร์ในเขตเออร์เวียนะคะ ด้วยตัวละครที่มีเลเวลหกสิบขึ้นไป quest นี้เป็น quest รายสัปดาห์ดังนั้นมันจะรับได้มาอีกครั้งหลังจากเรา เออหลังจากผ่านไปแล้วเจ็ดวันนะคะ แล้วก็หลังเที่ยงคืนด้วย นับโดยนับจากตอนที่เราสำเร็จ quest นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขในการสำเร็จ quest รายวันบางส่วนนะคะ ที่สามารถรับได้ในพื้นที่ล่าอาณาเขตเออร์เวีย อันนี้แม่บ้านสรุปให้เลยได้ว่าเหมือนเขาปรับให้มันง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่นปกติต้องตี เอ่อ สมมติว่าเอาเรารับตรงค่ายออกนะคะ เราต้องตีออกแดงเด็ก สองร้อยห้าสิบ ตัว ก็อันนี้ก็ลดเหลือลงแค่ร้อยตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาปรับจำนวนมอนให้มันลดลงนั่นเองนะคะ จากตีเยอะๆก็เหลือตีน้อยลงอะไรเงี้ย ก็ทำให้เสร็จ quest ไวขึ้น แต่อันนี้คือ quest รายวันนะคะ โอเค ต่อไป ยู ไอ นะคะ ก็เพิ่มฟังก์ชันการซ่อมม้านะคะ ก็คือซ่อมเครื่องม้านั่นเอง สามารถซ่อมที่เต็นท์ได้แล้วนะคะ โดยที่ เอ่อ ใช่ไหม แม่บ้านอ่านไม่ผิดใช่ไหม มันคืออุปกรณ์ค่ายทหาร มันก็คือเต็นท์นั่นเอง แล้วก็ เอ่อ ปรับเปลี่ยนให้มีการแสดงผล เอ็น พี ซี ลินบี้แห่งเกาะอิริยา ด้วยไอคอนผู้ดูแลคอกม้าบนแผนที่โลกนะคะ ปรับเปลี่ยนชื่อประเภทของสัตว์เลี้ยงจาก Limited ให้เป็น Rare เพิ่มให้สามารถตรวจสอบชื่อของน้ำยาสีที่ใช้ในส่วนนั้นๆได้นะคะ โอเค เมื่อเราเอาเมาส์ไปวางเนี่ย เราจะสามารถรู้ได้ว่า เอ้ย สีที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยสรุปมันคือสีอะไรนะคะ โอเค แล้วก็ระบบนะ ต่อไปนะคะ เรื่องระบบมีการปรับเปลี่ยนให้สามารถรับการโจมตีจากกิลด์ฝ่ายตรงข้ามในสงครามได้นะคะ ในกรณีที่สมาชิกกิลด์ที่ถูก protect หรือว่าปกป้องอยู่เนี่ย มีค่าอุปนิสัยต่ำกว่าศูนย์นะคะ เอาง่ายๆ ถ้าเกิดเราเป็นตัว protect อยู่แล้วเรามีการโยน war กับกิลด์อื่นนะคะ แล้วสมมติว่าตัวเราเนี่ยดันไปทำอะไรมาก็ตามอ่ะ แล้วไปเปิดเดทใส่คนอื่นหรือยังไงก็ตามแล้ว เอ่อ ติดลบนะคะ ค่าอุปนิสัยเราติดลบปุ๊บ เราจะสามารถโดน เอ่อ กิลด์อื่นที่เขาโยน war ใส่เราอ่ะ สามารถตีเราได้เลยนะคะ มันไม่ protect ให้แล้ว นะจ๊ะ ก็คือง่ายๆก็คือเป็นข้อเสียเพิ่มอีกอย่างหนึ่งของการที่เราหัวแดงนั่นเองนะคะ โอเค อย่างอื่นก็เป็นปรับปรุงแก้ไขอะไรเล็กๆน้อยๆเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็สามารถมาอ่านดูได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ ไปเลย ฟิว กิจกรรมนะคะ ประจำวันนี้มีเพียงหนึ่งกิจกรรมเท่านั้น โอ้โห น่ารักกุกกิ๊กมาก แต่ว่าเอาเถอะ มีก็ทำค่ะ อ่ะ กิจกรรมคูปองรายวันของเดวิดพินโตนะคะ ระยะเวลากิจกรรม สิบแปด พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายนนะคะ โดยที่กิจกรรมนี้มันจะแบบว่า เออ จะว่าไงดี ก็เหมือนกิจกรรมแจกของนั่นแหละ แต่ทีนี้เราต้องมากรอกโค้ดกันนิดนึงนะคะ โดยที่โค้ดเนี่ยจะให้มาเป็นรายวันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง เอ่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ซึ่งแต่ละวันโค้ดจะไม่เหมือนกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นจะต้องอย่าลืมมากรอกโค้ดนะคะ โดยที่ เอ่อ อ่า วันที่ สิบแปด ก็เรียงไปเลย แล้วก็สามารถทุกโค้ดเหมือนจะสามารถกรอกได้จนกว่าจะถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ก็คือหมดอายุวันที่ หนึ่ง มิถุนายน โดยที่ เอ่อ โค้ดของวันที่ สิบเก้า เนี่ยนะคะ มันจะไปต่อเนื่องกับเป็นการทำ quest เนาะ ก็คือเราต้องกรอกโค้ดก่อนเสร็จแล้วเราจะได้รับคำขอร้องของเดวิดพินโตมานะคะ โดยมีทั้งหมด เจ็ด อัน ก็คือ เจ็ด วันนั่นเอง แล้วเราก็จะไปทำ quest นะคะ แล้วก็สำหรับของวันที่ สิบแปด เนี่ย โค้ดเขาจะให้พอของคามาซิล แล้วก็หนังสือลาแห่งโอมูล เจ็ด วันอย่างละหนึ่งอันนะคะ ก็คุ้มค่ามากๆเลย วันอื่นๆก็จะเป็นพวกเฟลสแต็กคัมภีร์ drop อะไรแบบนี้นะคะ หินคอนอะโอเคนะ อ่ะ ทีนี้พอเราอย่าลืมมากรอกโค้ดกันนะคะ เอาโค้ดไปกรอกในแต่ละวัน พอเสร็จแล้วเราก็พอเราได้คัมภีร์ไอกิจกรรมคำขอร้องของเดวิดพินโตมานะคะ ก็ให้มารับ quest นะคะ กับเดวิดพินโตนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าคลิกขวาไปที่ไอคัมภีร์นั้นนะคะ เราจะได้รับเป็นรางวัลจากคูปองเพื่อรับ quest สุดพิเศษนั่นเองนะคะ ก็คือน่าจะต้องแบบเดี๋ยวเขาก็คงพาวิ่งไปให้เองเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาทำ quest นะคะ โดยที่มีทั้งหมด เจ็ด วัน เจ็ด quest เนาะ ก็ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือมีมันฝรั่ง ยี่สิบ อัน ปลาตีน หนึ่ง อันนะคะ เนื้อหมี สิบ อัน เบียร์ สิบ อัน ไม้ซุง สิบ อัน แล้วก็น้ำแครอทระดับสูง หนึ่ง หนึ่ง อันนะคะ โอเค อันนี้ก็เตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปส่ง quest นะคะ ของรางวัล quest ก็มีตั้งแต่เฟลสแต็กสามสิบ สะกิดความทรงจำผงวิญญาณโบราณ ยี่สิบห้า อันอะไรประมาณนี้นะคะ เล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นเหมือนสะสมไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ก็สามารถทำได้ตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วก็โอเค เขาบอกว่าแม้จะสิ้นสุดระยะเวลากิจกรรมไปแล้วหากใช้ไอเทม กิจกรรมคำขอร้องของเดวิดพินโตเนี่ยก็ยังจะสามารถรับ quest ได้อยู่นะคะ แต่ยังไงก็ เออเราก็ทำให้เสร็จซะเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่แบบเดี๋ยวเผื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะแบบไอ้นี่กันเนาะ โอเค วันนี้กิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แต่ก็อืมโอเค ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยเนาะไปเราไปดูร้านค้าเพิร์ลกันดีกว่านะคะ ไปเลยฟิวโอเค ร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันนี้นะคะ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เนาะ ก็มาดูกันเลย แน่นอนต้องมีชุดใหม่ของการเดียนอยู่แล้วนะคะ โห สวยมาก แม่บ้านไปเล่นการเดียนดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวรอดูของโนว่าจะมีไหม เดี๋ยวยังไม่รู้เลย ยังไม่อยู่ในคิวเลยจ้า โอเค ชุดใหม่ของการเดียนนะคะ ดีใจกับการเดียนด้วยนะ วู้ ชื่อชุด ชุดเรียบโอเลมนะคะ ราคา แปดร้อย บาท สวยมากค่ะ เขากำลังจะทำขบวนการแบบไอ้นี่หรือเปล่าอะซูเปอร์ฮีโร่อะ ชอบนะ แม่บ้านชอบมากเลย คิดว่าหลายๆคนน่าจะต้องเสียตังค์กันแน่ๆเลย <laughs> อ่ะ แพ็กเกจชุดเรฟโอเลนนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ได้รับชุดใหม่ของกราเดียนนะคะ ไปเลยหนึ่งชุด แล้วก็สามารถ เอ่อ เลือกได้ว่าจะเอา เซตอาวุธชุดอินิกสตาร์หรือว่าชุดคีเบเลอุสแบบ B นะคะ ก็คือเหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าราคามันสูงหน่อยเนี่ย เพราะว่าชุดเรฟโอเลนนะคะ มันเป็นชุดแบบ มีอาวุธปลุกพลังให้ด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ย ดูสิ แล้วก็อ่ะมันมีอาวุธให้สองชิ้นนะคะ มันก็เลยราคาแปดร้อยบาทนะคะ โอเค กิจกรรมแพ็กเกจสุดน้ำหนัก เอ้ย สุดยอดน้ำหนักนะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท ก็คือเขาเอาน้ำหนัก สองร้อย สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามร้อย มามัดรวมกันให้นะคะ สามารถซื้อได้ตัวละครละหนึ่งครั้งนะ แต่แม่บ้านขอย้ำก่อนนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าใครเคยซื้อแบบ สองร้อย ไปแล้วอะหรือคือเคยซื้อน้ำหนักอย่างใดอย่างหนึ่งในนี้ไปแล้วอะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย นะคะ แม่บ้านไม่แนะนำให้ซื้อแพ็คนี้นะคะ เพราะว่าตัวละครเราสามารถอัปเกรดน้ำหนักได้แค่ครั้งเดียวนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเราซื้อ สองร้อย ไปแล้วอย่างเงี้ย เรามาซื้อแพ็คนี้ก็คือจะไม่คุ้มเนาะ เพราะว่าเหมือนกับ สองร้อย เราก็คือเสียเงินฟรีนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถแบบ สองร้อย บวก สองร้อย แล้วเป็น สี่ร้อย อะไรอย่างงี้ มันไม่บวกให้แล้วนะ ก็ถือว่าเราซื้อไปแล้วนะคะ อันนี้ข้อควรเตือนระวังทุกๆคนด้วยนะคะแต่ถ้าคุณยังไม่เคยซื้อเลยสักอันหนึ่งอ่ะสองเอ่อใดๆในเนี้ยก็คือสามารถซื้อได้ค่ะ คุ้มค่านะคะ ดีกว่าซื้อแยกเนาะ แต่ถ้าใครเคยซื้อแยกไปแล้วหรือยังไงก็ไม่ควรมาซื้อนะคะ โอเค ต่อไปใบขยายช่องกระเป๋าสัมภาระ ห้าสิบ ช่องนะคะ ราคา เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทเนาะ ก็จะได้รับทั้งหมดรวมๆ ห้าสิบ ช่องนั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็ย้ำเตือนทุกๆครั้งนะคะ กระเป๋าเราตัวละครหนึ่งสามารถได้สูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ช่องเท่านั้นนะคะ เกินนี้ไม่ได้แล้วนะ ต่อไปเรื่องเล่าเสริมประสิทธิภาพของดอรินนะคะ ราคา สามร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ จะได้รับความทรงจำของช่าง ยี่สิบ อัน เสียงข้างล่างของบ้าน ยี่สิบ อัน หินครอน ยี่สิบ อันค่ะ แล้วก็ได้สะเก็ด ยี่สิบ อัน เฟลสแต็ก ยี่สิบสอง ใบนะคะ แล้วก็หินดำเวทมนต์บริสุทธิ์ สิบ อันนะคะ แพ็กเกจฉลองวันเต่าโลกนะคะ ราคา ห้าร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ <laughs> เต่า เต่าน่ารัก เราจะได้รับน้องเต่าสามตัวไปเลยนะคะ ก็มีใบเปลี่ยนรูปลักษณะสัตว์เลี้ยงให้ด้วยนะคะ ก็ได้น้องเต่าสามตัวก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ โอเค ต่อไปพรแห่งบัฟค่ะ ใช่ อ่ะ ต่อไปพรแห่งบัฟนะคะ ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ได้รับหนังสือลับแห่งโอมูลแล้วก็ผองคามาซิลอย่างละ สิบห้า วันนะคะ โอมูลและสาวรับใช้นะคะ ราคา สี่ร้อยสามสิบสี่ บาท ก็เป็นหนังสือลับโอมูล สิบห้า วัน แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาสาวรับใช้เก็บของ เอ่อ ดูแลคลังเก็บของหรือว่าซื้อขายนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครคิดจะซื้อเมดอยู่แล้วก็โอเคนะแพ็คนี้ แต่ถ้าไม่ได้คิดจะเอาน้องเมดอยู่แล้วนะคะ ก็ไปซื้ออีกแพ็คหนึ่งน่าจะคุ้มค่ากว่า โอเค ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะนะคะ สามบวกสาม ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็คือได้ทั้งหมด หก ใบนะคะ ใครคิดจะทำม้า เอ่อ ถั่วทองหรืออะไรยังไง อันนี้ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ เพราะว่า เอ่อ ได้ ได้ หก ใบเนี่ย ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเองนะคะ โอเค อือฮึ เออแล้วก็อันนี้แม่บ้านเหมือนจะลืมพูดไปอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ถ้ายังไงใครยังไม่ได้ซื้อก็ อ่ะ อันนี้ก็ให้ดูกันเลยนะคะ ในช่องไมค์นะทุกคน ในช่องไมค์นะคะ ตอนนี้จะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ ก็คือราคา สองร้อย ไมค์นั่นเองนะคะ สามารถเลือกคูปองได้เลยว่าจะเอาคูปองลดราคาอันไหนนะคะ ก็มีคูปองลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดได้ทุกหมวด แล้วก็แยกเป็นมีสี่ใบก็คือลดราคาหมวดแต่งกาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคาหมวดสัตว์เลี้ยง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคาหมวดไอเทม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีลดราคาหมวดพาหนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ เราถ้าสมมติเรายังไม่ใช้คูปองตอนนี้นะคะ ก่อนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนา เอ้ย พฤษภาคม ขอโทษ ยี่สิบหก พฤษภานะจ๊ะ ก็คืออาทิตย์หน้านั่นเอง คือเรากดออกมาแล้วมันอยู่ในตัวได้สามวันนะ พอเราลงทะเบียนก็อยู่ได้อีกเจ็ดวันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้ายังไม่รู้จะใช้อะไรก็รอจนถึงวันสุดท้ายแล้วค่อยกดก็ได้นะคะ ยังต่ออายุไปได้อีกประมาณสิบวันนะคะ แต่อย่าลืมแล้วกันนะ โอเค โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ตอนนี้แม่บ้านยังไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไรอะ่ะ แล้วอะไรที่มันลดอยู่แล้วอย่างชุดแฟร์อย่างเงี้ยมันลดอยู่ก็สามารถลดเพิ่มได้อีกนะคะ มันไม่ทับกันเนาะ คือมันเอาไป ลดได้อีก ลดแล้วลดได้อีกนะคะ โอเค ต่อไป ช่องเซลล์ก็น่าจะไม่มีอะไรลดเพิ่มนะคะ ก็ยังคงเป็นชุดแฟร์ของทุกๆอาชีพเหมือนเดิม แม่บ้านคิดว่าไม่น่ามีอะไรเพิ่ม ใช่ ยังลดราคาเป็นชุดแฟร์ของทุกๆอาชีพอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครจะเลงแฟร์ชุดไหนอะไรยังไงไว้ก็ไปดูดูกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคูปองเมื่อกี้นะ อย่าลืมใช้กันนะคะ ถ้าเกิดมี plan จะซื้ออะไรอยู่ก็ใช้ดีกว่านะ โอเค สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้หรือยังไงก็ตามก็อย่าลืมติดตามแม่บ้านกันไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ โอเค วันนี้ใครก็เสียทรัพย์ไหมหรืออะไรยังไงนะคะสำหรับการเดียนยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้หรืออาชีพอื่นก็คอมเมนต์คุยกับแม่บ้านได้นะคะ โอเค ตอนนี้ลูกปวดแล้ว โอเค โอเคค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย